สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy เช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้พี่จอยจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญปีกาญจนาภิเษก สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กันบ้างนะคะ จริงๆแล้วพี่จอยก็ไม่รู้เลยนะคะว่าเหรียญปีกาญจนาภิเษกชนิดราคา ยี่สิบ บาทเป็นเนื้ออะไรกันแน่นะคะ จะว่าทองแดงก็ไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ก็จะมี สภาพแบบนี้นะคะ ยี่สิบ บาทปีกาญจนาภิเษกนะคะ เหรียญนี้ที่พี่จอยเข้าไปดูข้อมูลนะคะ ก็มีการซื้อขายกัน แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ สำหรับเหรียญนี้พี่จอยก็ได้เก็บสะสมมานะคะ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกชนิดราคา หกร้อย บาท สามร้อย บาทก็มีนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมชนิดราคา ยี่สิบ บาทกันก่อนนะคะ ก็มีความสวยงามมากๆ เพราะว่าเหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ เป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยนะคะ สำหรับเหรียญปีกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชนิดราคา ยี่สิบ บาท ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นตราสัญ สัญลักษณ์ของปีกาญจนาภิเษกแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนคำว่าฉลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีกาญจนาภิเษกนะคะ ชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะคะ อ่า พี่จอยไม่ ไม่รู้จริงๆนะคะว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ เพราะว่าจะเป็นทองแดงก็ไม่ใช่นะคะ จะเป็นทองก็ไม่เชิงนะคะ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ แล้วมีความเงางามมากๆเลย แล้วก็เป็นเหรียญที่ใหม่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ เป็นเหรียญที่เก็บสะสมมานะคะ เพื่อนๆจ๋า ใครที่มีความรู้ในเรื่องของเนื้อเหรียญนี้นะคะ ก็มาบอก เล่าบอกกล่าวกับพี่จอยได้นะคะเพราะพี่จอยต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะไม่รู้จริงๆนะคะเข้าไปชมก็ มีการซื้อขายกันที่แปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปีกาญจนาภิเษกชนิดราคายี่สิบบาทนะคะไว้วันหลังพี่จอยจะให้เพื่อนๆมาชม ชนิดราคาสามร้อยบาทแล้วก็หกร้อยบาทด้วยนะคะวันนี้เรามาชมยี่สิบบาทกันก่อนนะคะสำสำหรับปีกาญจนาภิเษกนะคะ มีความ สวยงามมากๆแล้วก็หายากนะคะใครมีก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินแล้วก็มีความรู้ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับการสะสมเหรียญนะคะการสะสมก็คือการออมเราออมวันนี้เราก็ก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคตออมวันนี้เพื่อให้เราได้ต่อยอด
อยากจะรู้ว่าเหรียญเนี้ยยี่สิบบาทมันเป็นเนื้ออะไร
ทำกำไรในวันข้างหน้าก็อาจจะเป็นได้นะคะเพื่อนๆใครรู้นะคะว่า
นี่ราคายี่สิบบาท
เหรียญนี้มี อ่า เป็นเหรียญเนื้ออะไรนะคะเพราะว่าพี่จอยไม่รู้จริงๆนะคะ มีความสวยงามมากๆที่แน่ๆคงไม่ใช่ทองแดงแล้วก็ คงไม่ใช่เนื้อเงินนะคะถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะมีชนิดสามร้อยบาทกับหกร้อยบาทนะคะ มีความรู้อะไรก็เม้นมานะคะขอบคุณมากมายค่ะติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ประพันธ์ได้ก่อ เหรียญ
ประกันได้